รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ 3 กันอีกเช่นเคยนะครับหลายปีที่ผ่านมามีปรากฏการณ์เกิดขึ้นบนท้องฟ้าหรือว่าเกี่ยวกับดวงดาวหลายต่อหลายครั้งด้วยกันซึ่งก็ทำให้บ้านเรานั้นเกิดการตื่นตัวในเรื่องของการดูดาวหรือว่าการติดตามดูปรากฏการณ์ที่ว่านี้กันมากมายนะครับด้วยความตื่นตัวที่ว่านี้เองประกอบกับการเล็งเห็นถึงความสำคัญของดาราศาสตร์ทำให้รัฐบาลนั้นได้จัดตั้งหน่วยงานที่มีชื่อว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2547 นะครับสถาบันนี้เขามีบทบาทอะไรภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเขาคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามสำรวจกัน
ช่วงสายฮิต สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวโรกาสครบ 200 ปีแห่งการพระราชสมภพในปี 2547 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในวโรกาสเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษาในปี 2550 ด้วยภารกิจหลักคือสร้างหอดูดาวแห่งชาติที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดสูงที่สุดในประเทศไทย และมีค่าทัศนวิสัยทางดาราศาสตร์ที่ดีสำหรับสังเกตท้องฟ้าและดวงดาว
คุณผู้ชมคะตอนนี้นุ่นยืนอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นยอดดอยที่สูงสุดในแดนสยามนะคะและความสูงค่ะเหนือระดับน้ำทะเล 2,565 เมตรเนี่ยแหละค่ะที่ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะจึงทำให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ค่ะได้เลือกที่แห่งนี้เป็นจุดติดตั้งหอดูดาวค่ะสถานที่แห่งนี้เหมาะสมอย่างไรและหอดูดาวจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับประเทศไทยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านรองผู้อำนวยการของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกันค่ะ อาจารย์คะทำไมเราถึงเลือกพื้นที่บนยอดดอยอินทนนท์ในการติดตั้งหอดูดาวคะ
ในทางดาราศาสตร์เนี่ยนะครับหอดูดาวขนาดใหญ่ต้องตั้งอยู่ที่บนภูเขาสูงนะครับ ทั้งนี้เพื่อ จะหลีกเลี่ยงจากความหนาของชั้นบรรยากาศ ที่อยู่ใกล้ๆระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะฮะที่ความสูง 2,500 เมตรนี่ก็มีความหนาแน่นของ อากาศหรือชั้นบรรยากาศเนี่ยน้อยกว่าที่ระดับน้ำทะเลถึง30%นะครับไอ้เจ้าบรรยากาศโลกเนี่ยก็เป็น เป็นอุปสรรคสำคัญนะฮะที่ดูดกลืนแสงนะฮะจากวัตถุท้องฟ้านะครับเพราะฉะนั้นหอดูดาวขนาดใหญ่จึงต้องอยู่บนภูเขาสูงนะครับนอกจากเรื่องของความสูงนะฮะซึ่งทำให้มีความหนาแน่นของ บรรยากาศน้อยกว่าที่ระดับ น้ำทะเลแล้วเนี่ย ก็มีอีกหลายปัจจัยด้วยกันนะครับอีกปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของ เมฆและก็ความชื้นนะครับแม้ว่าขณะนี้ผมกางร่มนะฮะฝนตกอยู่นะครับเพราะเป็นฤดูฝนแต่ว่าปกติแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝนในดอยอินทนนท์เป็นสถานที่ที่ปราศจากเมฆรบกวนในเวลากลางคืนนะครับแล้วก็มีความชื้นต่ำมาก
ค่ะ อืม
นะครับเนื่องจากอยู่ในที่สูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือระดับ ฟ้าหลัวนะฮะฝุ่นละอองก็ขึ้นมารบกวนไม่ถึงที่ดอยอินทนนท์นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะฮะในบรรดาภูเขาสูง เกิน 2,000 เมตรทั้ง 5 ยอดเขาในประเทศไทยนะครับดอยอินทนนท์เป็น
ค่ะ
ภูเขาลูกเดียวที่มีถนนขึ้นถึงยอด ตั้งแต่ปี 2549 ต้นมาทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้ทำการ ทดสอบสภาพท้องฟ้าและความเหมาะสมนะครับของท้องฟ้ากับการศึกษาวิจัยทางดาราศาสตร์เพื่อจะได้วางแผนนะครับก็พบว่า
ค่ะ
ดอยอินทนนท์มีค่าทัศนวิสัยทางดาราศาสตร์ที่ดีมากนะครับ
ถ้าในประเทศไทยค่ะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะที่เราต้องมีหอดูดาว
ความจำเป็นก็เนื่องจากว่าดาราศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์ดาราศาสตร์เนี่ย เป็นสาขา การวิจัยนะฮะที่จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะสำหรับมนุษย์นะฮะที่ต้องทราบนะครับในเรื่อง ความเป็นไปของเอกภพนะครับ
ค่ะ
ที่มาของเราเป็นอย่างไรเพราะว่า เราคงจะรู้ มีความรู้เฉพาะจำกัดอยู่แค่ในโลกของเราไม่ได้นะครับดาราศาสตร์ก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษา เอกภพนะครับและสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลกนะฮะซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ถ้าเกิดเมืองไทยต้องการที่จะปูพื้นฐานวิทยาศาสตร์พื้นฐานต้องมีการคุยกันมากนะครับว่า เราพัฒนาเทคโนโลยีอย่างเดียวไม่พอเราต้องมีการพัฒนาวิทยาศาสตร์พื้นฐานของประเทศไทยด้วยเพื่อเป็นฐานรองรับการพัฒนาในอนาคตเนี่ย ดาราศาสตร์จึงเป็นสาขาหนึ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการปูพื้นฐานไว้สำหรับอนาคต
บนพื้นที่การก่อสร้างกว่า 2 ไร่ หอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์ถูกออกแบบเป็นรูปโดมทรงกลมเพื่อป้องกันกล้องจากลมแรงหมุนรอบตัวสามารถมองท้องฟ้าได้ 360 องศาภายในจะมีกล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกระจกขนาด 2.4 เมตรประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับจับตาดูการเคลื่อนไหวของดวงดาว
โครงการก่อตั้งหอดูดาวค่ะมีที่มายังไงคะแล้วก็เริ่มต้นสร้างเมื่อไหร่คะอาจารย์
ครับผมขอเท้าความมานะครับก็คือตั้งแต่ปี 2547 นะครับก็มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับให้กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
สร้างหอดูดาวแห่งชาตินะฮะเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นโครงการที่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในการฉลองโอกาส ครบรอบของการพระราชสมภพของรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 4 ครบ 200 ปีนะครับ
ค่ะ
มติครม.ก็ออกมาตั้งแต่ปี 47 นะครับแล้วต่อมาทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้จัดตั้งสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติขึ้นนะครับเป็นโครงการจัดตั้งนะครับแล้วก็ ในเดือนกรกฎาคมปี 2549 นะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ได้เซ็นสัญญากับ บริษัท EOS Space Systems ของประเทศออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
เพื่อทำการสร้างกล้องดูดาวขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.4 เมตรนะครับแล้วก็ระบบโดมนะฮะ
ค่ะ
ระบบอาคารนะครับ แล้วก็ต่อมาทาง EOS ก็ได้เริ่มทำการสร้างกล้องนะครับปัจจุบันกล้องดูดาวขนาด 2.4 เมตรนะครับสร้างอยู่ที่โรงงานของบริษัท EOS แต่ว่าสร้างอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับที่รัฐอาริโซนาอเมริกาก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโดมเนี่ย
ค่ะ
EOS ก็มาสร้างที่โรงงานในประเทศไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ขณะนี้ในเดือนกรกฎาคม 2553 สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติก็กำลังเริ่มทำการ เตรียมสถานที่นะครับเพื่อจะลงฐานรากอาคารนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะนำระบบโดมเนี่ยมาประกอบนะครับตัวโดม ของหอดูดาวเนี่ยมาประกอบในช่วงปลายปีนี้นะครับปลายปี
ค่ะ
53 แล้วก็คาดว่าตัวกล้องดูดาวขนาด 2.4 เมตรเนี่ยนะครับก็จะส่งมาถึงประเทศไทยประมาณปลายปีนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ในต้นปี
ค่ะ
2554 ก็จะนำมาประกอบภายในโดมที่สถานที่แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปน่าจะประมาณ 1 ปีนะครับหอดูดาวแห่งชาตินี่ก็น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ
และอย่างหอดูดาวค่ะถ้าเกิดว่าสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการนี้จะเป็นใครบ้างคะ
ครับ ก็เป็นนักวิจัยนะครับจากทั้งในสถาบันเองจากในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแล้วก็นักวิจัยจากต่างชาตินะครับกล้องดูดาวเนี่ยนะครับระบบการควบคุมการทำงานเนี่ยเรากำลังจะทำการพัฒนาให้สามารถ
ค่ะ
ควบคุมการทำงานจากระยะไกลได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับท่านผู้สนใจนะฮะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นมาที่ยอดดอยนะครับเพราะว่าที่ตัวกล้องเนี่ยใช้อุปกรณ์ถ่ายทอดสัญญาณอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ที่จริงเรามีอาคารศูนย์ฝึกอบรมและบริการสารสนเทศทางดาราศาสตร์นะครับอยู่ที่ใกล้ๆกับ
ค่ะ
ที่ทำการอุทยานนะฮะซึ่งไม่หนาวเท่าที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็สามารถถ่ายทอดสัญญาณลงไปข้างล่างได้ ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งที่เราจะมี เหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราในภูมิภาคอาเซียนก็คือเรามีสถานที่ที่ดีกว่านั่นเองนะครับขณะที่ดอยอินทนนท์เนี่ย
อืม
เราจะมีท้องฟ้า ที่สามารถใช้งานทางดาราศาสตร์ได้เป็นเวลานานถึงประมาณ7เดือนหรือมากกว่า7เดือนนะครับต่อปีนะครับ
การก่อสร้างใช้ทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์และเข้าใจระบบหอดูดาวซึ่งต้องอาศัยความเที่ยงตรงและแม่นยำสูง
การสร้างหอดูดาวนี่นะครับ นอกจากไอ้โดม นะฮะนอกจากโดมแล้ว ฐานล่างนี่ก็เป็นที่สิ่งที่สำคัญมากครับ โดมนี่เปรียบเหมือนกับบ้านของกล้องใช่ไหมกล้องดูดาว ถ้าหากว่ากล้องดูดาวนี่ไม่มีบ้านที่ดี นะฮะ ไอ้กล้องที่ก็จะใช้ไม่ได้การสร้างพื้นฐานนะครับ เช่น เริ่มจากเจาะเสาเข็ม เทฐานราก แล้วเรายังต้องสร้าง ห้องควบคุม แล้วก็ห้องวงแหวนสำหรับรับน้ำหนักของโดม ฐานรากนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึงครึ่งปีครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาชิ้นส่วนที่ผลิตแล้วของโดมนะครับ ทั้งโครงเหล็กและผิวไฟเบอร์กลาส จะขนขึ้นมาติดตั้ง
หอรูปโดมจะถูกออกแบบเป็นพิเศษเพื่อให้สามารถบรรจุกล้องดูดาวขนาดใหญ่ได้ในขณะเดียวกันก็ใช้พื้นที่ไม่มากนัก
เขาแตกต่างกับ หอดูดาวทั่วไปก็คือ หอดูดาวทั่วไปนี้ โดม เวลาโดมหมุนนะครับ หมุนไปทิศทางที่เราต้องการ และพื้นของโดมนี้จะไม่หมุน แต่หอดูดาวนี้ มีพื้น3ชั้น มันจะหมุนพร้อมกับโดม นะฮะ มันจะหมุนพร้อมโดมครับ แล้ว พื้นนี้ก็เป็นโครงเหล็กนะฮะ ฉะนั้น คนที่ใช้กล้องนี่จะรู้สึก ที่รู้สึกจะไม่รู้สึกคับแคบ และใช้ได้สะดวก
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากหอดูดาวแห่งชาติจะเสริมศักยภาพและสร้างบทบาทที่ชัดเจนด้านดาราศาสตร์ของไทยให้มากขึ้นจึงเป็นโอกาสที่ไทยจะได้แสดงศักยภาพความพร้อมในการเป็นแกนนำสร้างเครือข่ายดาราศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หอดูดาวนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปีพ.ศ. 2554 ครับและด้วยความทันสมัยของเครื่องไม้เครื่องมือก็คงจะทำให้วงการดาราศาสตร์ไทยนั้นมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนนะครับและด้วยกล้องดูดาวที่ทันสมัยที่สุดคงจะทำให้คนไทยนั้นหันมาตื่นตัวเกี่ยวกับดาราศาสตร์กันมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมครับเราเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆที่อาศัยอยู่ในโลกเท่านั้นนะครับดังนั้นการศึกษาเรื่องราวของโลกกันให้มากยิ่งขึ้นนั้นคงจะทำให้เราสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้มากยิ่งขึ้นครับ
3 ทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย 30 ปีกระทรวงวิทย์ สร้างงาน สร้างเงิน สร้างคุณภาพชีวิต ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับนอกจากหอดูดาวที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับด้านล่างซึ่งถือว่าเป็นที่ทำการของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นอกจากจะใช้เป็นศูนย์บังคับการแล้วทางสถาบันดาราศาสตร์นั้นยังใช้เป็นศูนย์สารสนเทศและก็ศูนย์ฝึกอบรมดาราศาสตร์อีกด้วยครับตอนนี้เขามีการจัดนิทรรศการจากจักรวาลสู่พื้นป่าดอยอินทนนท์นิทรรศการนั้นมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะไปดูกัน
ช่วงสายฮิต
อาจารย์คะศูนย์บริการแห่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เนื่องจากเราเข้าใจดีถึงความต้องการนะฮะของนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาดอยอินทนนท์ที่อยากจะได้เข้าใจเรื่องทางดาราศาสตร์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
และในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับทาง อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เองก็ได้ มีการพูดคุยกันกับเรานะฮะว่าทำไงที่เราจะสื่อ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจว่า ดอยอินทนนท์เนี่ยเป็น มีความสำคัญยังไงนะฮะเป็นป่าที่มีความพิเศษและมีความสำคัญยังไงกับประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มันเชื่อมโยงไงกับเรื่องของดาราศาสตร์
ค่ะ
นะครับ ทางสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติกับอุทยาน แห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยก็เลย ได้ทำห้องนิทรรศการที่เราเรียกว่าจากจักรวาลสู่ดอยอินทนนท์นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องขออาจารย์นะคะพาเข้าไปชมข้างในแต่ว่าคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางรายการของเรานะคะเป็นรายการแรกค่ะที่จะได้เปิดชมในวันนี้นะคะเชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
หอนิทรรศการจากจักรวาลสู่ผืนป่าดอยอินทนนท์จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนท้องฟ้าและจักรวาลบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปของเอกภพกลุ่มดาวสำคัญและความเกี่ยวข้องของดวงดาวต่อวิถีชีวิตมนุษย์ส่วนผืนป่าดอยอินทนนท์จะนำคุณเดินทางสู่ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ที่หลากหลายบนดอยอินทนนท์ระบบนิเวศวิทยาที่ยังคงสวยงามท้าทายการเปลี่ยนแปลงของป่าอินทนนท์
และส่วนของอาคารนิทรรศการแห่งนี้จะเปิดให้บริการจริงเมื่อไหร่คะอาจารย์
ตอนนี้ก็คงต้องใช้เวลาปรับปรุงอีกนิดๆหน่อยๆนะครับดำเนินการนิดหน่อยๆแล้วก็น่าจะในช่วงฤดูท่องเที่ยวหน้านี่นะครับช่วงหลังเดือนตุลาคมไปแล้วคงจะเปิดให้บริการได้เต็มที่นะครับ
แล้วมีค่าบริการไหมคะ
ไม่มีครับ
ต่อไปนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นมาเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์ค่ะก็คงจะได้แวะเข้ามาชมนะคะในส่วนของอาคารนิทรรศการแห่งนี้ด้วยก็คงจะได้รับความรู้เพิ่มเติมไปในเรื่องของดาราศาสตร์ด้วยค่ะ อาจารย์คะแล้วศูนย์บริการสารสนเทศตรงนี้มีกิจกรรมอะไรที่จัดให้ประชาชนบ้างคะ
เราก็ได้ใช้อาคารศูนย์บริการข้อมูลสารสนเทศและฝึกอบรมดาราศาสตร์เนี่ยให้บริการ จัดกิจกรรมต่างๆทางดาราศาสตร์นะครับเช่นจัดกิจกรรมดูดาวจัดค่ายดาราศาสตร์
ค่ะ
นะครับจัดฝึกอบรมครูฝึกอบรมนักเรียนนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหน้าที่บทบาทของอาคารนี้คือจะเป็น สถานที่ทำงานของนักวิจัยนะครับที่จะมาใช้ หอดูดาวที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่ง
ค่ะ
นักวิจัย ที่มาจาก มหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยแล้วก็ที่มาจากต่างประเทศนะครับก็จะมีออฟฟิศมีห้องทำงานมีพวก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้บริการนะครับรวมถึงข้างๆก็จะมี ที่พักนะครับที่ไว้ให้บริการกับนักวิจัยที่จะมาทำงานที่หอดูดาวด้วยครับ
จากดอยอินทนนท์ที่มีภูมิทัศน์สูงสุดในการดูดาว ย้อนกลับไปที่ดอยสุเทพ จุดแรกเริ่มของการก่อตั้งหอดูดาวแห่งแรกในประเทศไทย หอดูดาวสิรินธรที่ทุกวันนี้ยังคงมีชีวิต เพื่อให้บริการแก่นักดูดาวทั่วไป
อาจารย์คะที่หอดูดาวสิรินธรนี่มีกล้องดูดาวประเภทไหนบ้างคะ
หอดูดาวสิรินธรเนี่ยก็มี กล้องดูดาวหรือกล้องโทรทัศน์เนี่ยหลายตัวด้วยกันนะครับ ในอดีตนี่ก็เคยเป็นกล้องที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ อย่างเริ่มต้นเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วก็เป็นกล้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.4 เมตรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ เมื่อสักประมาณ 9 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีการจัดหากล้องที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นขึ้นมา ก็ปัจจุบันก็เป็นกล้องที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งในประเทศไทย ก็คือกล้องขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เมตร
ค่ะ
นะครับ ที่ใช้ในงาน วิจัยของนักศึกษานะครับ แล้วก็ในการให้บริการประชาชน นอกจากนั้นก็ยังมีกล้องขนาด 0.4 เมตรตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นขนาด รองลงมานะครับ เท่ากับตัวเก่านะครับ แล้วก็มีกล้องขนาดเล็กๆอีกจำนวนหนึ่งครับ ทั้งกล้องประเภทหักเหแสงแล้วก็กล้องสะท้อนแสงครับ
ในส่วนของการให้บริการประชาชนล่ะคะ ที่นี่ให้บริการประชาชนในเรื่องไหนบ้างคะ
ครับก็ ที่นี่ก็นอกจากจะใช้ในการศึกษาวิจัยค้นคว้าของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็
ค่ะ
ในช่วง ฤดูหนาวนะครับ ต่อกับต้นฤดูร้อนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนี่ย ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนค่อนข้างมากนะครับโดยที่แทบจะทุกคืนเลยไม่เคยว่างเลยนะครับ จะต้อง มีประชาชนมีนักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ขอมาจัดกิจกรรมที่หอดูดาวสิรินธรนี้นะครับ
ค่ะ
ในอนาคตอันใกล้นะฮะสถาบันก็จะช่วยหอดูดาวสิรินธรในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ จัดหา เครื่องมืออุปกรณ์ที่ยังขาดอยู่นะครับ มาเสริมนะครับ เพื่อให้ทำกิจกรรมได้เต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับอาจจะกล่าวได้ว่าไทยนั้นมีอุปกรณ์ดูดาวที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับการลงทุนในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการศึกษาความเป็นไปของเอกภพแล้วยังจะเป็นการผลักดันทำให้วงการดาราศาสตร์ไทยนั้นมีการพัฒนาทัดเทียมกับนานาประเทศอีกด้วยถึงแม้ว่าดาราศาสตร์นั้นจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยนะครับแต่การลงทุนในครั้งนี้จะคุ้มค่าที่สุดเมื่อคนไทยทั้งประเทศหันมาสนใจและก็เห็นความสำคัญของโครงการนี้นั่นเอง
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ 18 สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่าย ที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
คุณผู้ชมครับแม้ว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินั้นจะก่อตั้งได้ไม่นานนะครับบวกกับสำนักงานส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ความสำคัญของเขานั้นมีเพิ่มมากขึ้นทุกทีครับแต่จะมากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกัน
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด ด้วยบทบาทเพื่อสร้างบรรยากาศและความตื่นตัวของดาราศาสตร์ของไทย สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจึงทำงานอย่างเข้มข้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับคนไทยหันมาสนใจท้องฟ้าและดวงดาวมากขึ้น
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ได้เกิดขึ้นมานะฮะส่วนหนึ่งก็คือเพื่อมารับผิดชอบการเกิดของหอดูดาวแห่งชาติที่ดอยอินทนนท์ด้วยนะครับซึ่งถือเป็น ห้องปฏิบัติการหลักนะฮะของประเทศนะครับของนักดาราศาสตร์ไม่ใช่เฉพาะที่อยู่สถาบันอย่างเดียว รวมถึง นักดาราศาสตร์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศไทยด้วยนะครับที่จะเข้ามา ใช้กล้องของที่หอดูดาวแห่งชาติได้นะครับอีกบทบาทประการหนึ่งก็คือเราก็ ให้ความรู้กับแก่สาธารณชนนะครับในการติดตามหรือว่าศึกษาอย่างด้วยความเข้าใจแบบดาราศาสตร์นะครับในเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นการเกิดฝนดาวตกการเกิด จันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเป็นต้นนะครับสำหรับเยาวชนเองเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องกังวลในการนำดาราศาสตร์ไปสู่เยาวชนเพราะเยาวชนอยากจะเข้าหาดาราศาสตร์อยู่แล้วนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราไปจัดดูดาวบอกว่าไปตั้งกล้องส่องดูดาวเสาร์เนี่ย ถ้าเด็กในละแวกนั้นรู้นี่จะมาทุกคนนะครับทุกคนก็อยากเห็นนะครับ แล้วก็ จุดสำคัญการหนึ่งที่เราอยากจะให้ดาราศาสตร์ มีผลกระทบก็คือในการสร้างจิตสำนึกของคนให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ สร้างองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สร้างความรักในวิชาวิทยาศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับเยาวชนนะครับซึ่งจะเป็น อนาคตที่สำคัญของชาตินะครับ
หอดูดาวภูมิภาคเป็นอีกโครงการสำคัญที่จะทำให้ดาราศาสตร์เข้าถึงคนไทยมากขึ้น
คณะรัฐมนตรีเมื่อปี 2552 ก็มีมติให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย จัดตั้ง หอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนขึ้น 5 แห่งนะครับก็คือที่ จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดนครราชสีมา